บางครั้งหนูก็รู้สึกเหมือนบางอย่างหายไป เหมือนกับว่าเคยมีบางอย่างที่ดี แต่หายไป
ผมไม่รู้แล้วว่าตัวเองเป็นใคร
การแสดงเพิ่งจะเริ่มขึ้น ทั่วโลกต้องเห็น
ตัวอะไร ปีศาจ
ผมไม่เชื่อในเรื่องชะตาแต่หากว่าชะตามีจริง มันกำลังนำทางดอนน่าโนเบิลอยู่
โจมตีเลยพวก
ถ้าเกิดว่าเธอจำเรื่องของผมได้เธอตายแน่
คุณหน้ามาก
ไม่นะลูกไม่ควรเห็นหน้าเขา
อาลอนซี่
ใครก็ได้บอกทีว่ามันเกิดบ้าอะไรขึ้น